สวัสดีครับผมกิจเทียนใหม่ร้านทองนิเทียนนะในคลิปที่เขาส่งไปนะพี่นะ
ครับพี่
มันมีคนร้ายอยู่ด้านซ้ายแต่พี่เขาอะลูกค้าประจำผมเขาอยู่ด้านขวานักข่าวอะเขาไม่รู้ดีกว่าเขาไม่รู้นะพี่เนาะเขาก็เลยไปวงพี่เขาประจำผมเลยต้องบอกก่อนเลยพี่ลูกค้าประจำผมเลยยังไงต้องกราบขอโทษนะโซเชียลแชร์ไปหน่อยมีอีกคนนะที่เขาเป็นผมสีเขาไม่ซื้อทองเขาก็ไม่ใช่นะครับแต่ในคลิปนั้นน่ะคนซ้ายพี่เขาอะพี่ยังจำได้เลยเขามายืนข้างๆเดี๋ยวพี่ลองพูดลักษณะเขาหน่อยเขามาแบบดูไม่รู้เรื่องจริงนะพี่นะ
ครับ ครับ ครับเพราะเขาเดินเข้ามาเขาก็คุยกับพี่ว่าทองเขาก็บอกว่า
ไม่รู้เรื่อง นี่เป็นมะเร็งนะเป็นมะเร็ง
ใช่ทำเขียนอะไรไม่ได้
ใช่เขียนอะไรให้เราเขียนเองอีก
แต่ผมยืนอยู่ฝั่งเนี้ยเป็นทองที่ผมเอามาขาย
ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เลยลูกค้าประจำผมเลยนี่ลูกค้าประจำผมเลย
ครับ อันนี้ไม่ใช่ ใช่ครับก็เลยแบบพอดีเห็นในคลิปมีรูปวงกลมผมก็เลยเข้ามาร้านพี่เอ๊ะ
ได้ดีแล้วดีแล้วขอบคุณมากขอบคุณมากพี่ที่เข้ามานะ
ถ้า ครับ ครับเข้ามาเฮ้ยผมมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยหรือเปล่าก็เลยมาถาม
เดี๋ยวจะกระทบไงเดี๋ยวจะกระทบ
ครับก็คือแบบว่ากลัวมันดังในโลกโซเชียลอะไรเงี้ยกลัวคนอื่นมองเราไม่ดี
ได้ครับได้ครับ ได้ครับพี่
ครับผม
โอเคขอบคุณนะขอต้องบอกก่อนว่ามีอีกคนนึงนะในคลิปที่เขาเป็นผมสีแดงอ่ะอันนั้นเขาก็ไม่ใช่เขามาซื้อแต่ในคลิปนั้นน่ะต้องบอกว่ามีแต่เป็นอีกคนนึงนักข่าวเขาไม่รู้อย่างนี้ดีกว่า
ครับ อืม ครับผม
ก็ต้องขอโทษพี่นะครับที่นั่นที่ทำให้
ครับนะครับ อันนี้ก็เพื่อมายืนยันความบริสุทธิ์ของผมไง
ผมก็เหมือนกันนะผมก็มาขอโทษเรื่องแบบว่าอันนี้ผมไม่ได้เป็นคนไปวงเองเขาเป็นคนวงเองพี่
ครับ ครับ อืม
อ๋อ
ก็คือแบบไม่
อันนั้นพี่มารู้สึกพี่มาขายตอนนั้นมาขายจำได้ก็พี่บอกว่าจะไปลงทุนผมจำพี่ได้กราบขอโทษพี่อีกทีนะครับผมกราบขอโทษพี่อีกทีนะ
ผมขายครับ ครับ ครับอืม ขาย ครับ พี่บอกนับตังค์ก่อนนะรีบไงผมรีบ
แล้วนักข่าวไม่ไปลงแบบโอเคครับไงฝากโซเชียลด้วยนะขอบคุณมากครับขอโทษจริง
ครับผม ครับผมครับแชร์ข่าวให้ด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณมากที่ขอโทษจริงครับ
ครับ
ไปแล้วค่ะ
เนื้อในเป็นสีทองอย่างนี้ เป็นของปลอม
ต่อต่อต่อ
อันแรกก่อนเนาะ
อย่างนี้พี่แบบพูดอธิบายไปด้วยอ่ะ
ได้ครับ
อันนี้เป็น
อันนี้ เห็นไหมเป็นเงิน มองเห็นไหมเป็นเงินข้างใน เขาจะเป็นเงินข้างใน อืม
อืม
ใช่ต้องใช้วิธีนี้วิธีเดียวครับถึงจะรู้
วัสดุด้านในเป็น
ใช่
เดี๋ยวค่อยๆไปหนูว่าทางตำรวจเขาเก่งอยู่แล้วแหละเขาน่าจะช่วย
เป่าไปแล้ว
จะเห็นว่ามีลูกค้าทั้งหมด 3 คน แต่มีคนฝั่งขวาคนเดียวที่เป็นคนร้ายก็คือคนเสื้อสีส้ม ส่วนคนที่ยืนอยู่ข้างๆนั่นคือลูกค้าประจำนะคะ แล้วก็อีกคนนึงที่สีผมทำสีแรงๆค่ะ เดินเข้ามา นั่นก็ลูกค้าเหมือนกันค่ะ ชวนคุยค่ะ แล้วก็บอกว่า ตัวเองมีโรคร้าย นะคะ ต้องใช้เงินจำนวนมากในการไปรักษาตัว เพราะฉะนั้นก็เลยเอาทองมาจำเป็นจำนวนเยอะ แล้วก็บ่อยครั้งค่ะ
จองไปเท่าไหร่ครับ
อ๋อ รอบหนึ่งเป็นแสนนะคะ คนนี้รอบหนึ่งเป็นแสนอยู่กำลังไล่ดูสต็อกเก่าๆอยู่ค่ะ ว่ามีชื่อเขามาเพิ่มอีกหรือเปล่า
เขาเขียนลงมือนี่เขาเขียนลายมือชื่อเดิมไหมครับ
ไม่ค่ะ คนนี้จะไม่เขียนลายมือตัวเอง เขาจะบอกว่ามือเขาสั่นมาก เพราะว่าไปทำคีโมมา เพราะฉะนั้นให้ทางร้านเขียนให้หน่อย แต่เป็นบอกชื่อค่ะ ไม่ได้มีบัตรประชาชนออกมาด้วย เพราะมีกลุ่มคนร้ายหลายคนนะคะ ที่เดินเข้ามาเป็นคนเดียวกัน แต่ว่าเขียนชื่อคนละชื่อ หรือใช้บัตรประชาชนคนอื่นมาอย่างเงี้ยค่ะ ล่าสุดนะคะ มีความคืบหน้าหลายอย่างค่ะ ก็คือ เจอตัวคนร้ายบ้าง แล้วก็ เขาเรียกว่าไงคะ มีเบาะแสคนร้ายเพิ่มเติมหลายคน แต่ว่าตอนนี้ยังบอกมากไม่ได้